กินน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ ยอดผักแมว แล้วก็ยอดผักไอ้คะน้าฮ่องกง มาเด้อพี่น้อง อืม
แม่เจียว
เสร็จแล้ว
เจ๊หรอแม่
อืมแป๊บนึงร้อน
แม่เจียว
อืม
แม่เจียว
แล้ว
แม่เจี
ร้อน ร้อน
โอ้ จีเจียจีจีจีเจียจีจีจีเจียจีเจียจีเจียจีโอ้ จีเจียจี
หัวพ่วง
จีจีเจียจีจีจีเจียจี
อยากไปเปิดพัดลมให้
จีจีจี โอ้ จีเจียจีจีจีเจียจีจี
มันร้อนมากอะสกาย
ไม่เอาเกลือใส่
ไม่ต้องใส่เกลือใส่น้ำตาล
哎呀，จีเจียจี
ใส่เกลือใส่น้ำตาล
จีจีเจียจี
เขาเขาตัดเกลือหน่อยนึงน้ำตาลใส่หน่อยนึง
จีจีเจียจี
ไม่ใส่เกลือน้ำตาลให้
哎呦，จีเจียจีจีจีเจียจีจีจีเจียจีจีจี 啊，哦，จีเจียจีจีจีเจียจีจีจีเจียจีจีจีนะ哦，จีเจียจีจีจีเจียจีจีจีเจียจี จี
ไป
啊哦，จีเจียจีจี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 
ไป สกายเสียงดัง อ่ะ ไปเปิดพัดลมให้
那有了几จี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 
ร้อนมากพัดลมแม่
แม่ แม่แต่งไหม น่ะ
ไม่เอาอะสกปรก
ตาเจ แม่ตาเจนะ ตาเจนะแม่
เขาบอกกินได้
มันเค็มอยู่แล้วเนี่ยใส่เกลือไปก็ยิ่งเค็มเลย
หมอบอกว่ากินได้ของทอดแต่ว่า
ใส่น้ำตาลหน่อยไหม ไหน้าตาใสอะ
กินกินไม่ได้คือเป็น แป้งทอดอะแป้งแป้งเอาไปทอดแล้วก็มากินอะอันนั้นไม่ได้ มันแถมเป็นแป้งแล้วแถมเอาไปทอดแล้วมาให้เรากินอีก แต่ถ้ามันเป็นโปรตีนมาจากพืชจากสัตว์แล้วก็เอามาทอดเนี่ย เรากินได้ เพราะมันมาจาก มันมาจากเนื้อสัตว์เนื้อพืชเนื้อหาอะไรก็ไม่รู้ กูก็จะลอง กินดูดิ
หนูจับมาเยมาโย
ร้อนนะสิ
นะโย จีเจียจี จีจีเจียจี จีจีเจียจี จีจีเจียจี
ไม่ลงให้
อาโย จีเจียจี อาโอจีเจียจีจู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  นะโย จีเจียจีจีจีเจียหนูจะเจ
ไม่ได้เดี๋ยวไฟช็อตใครสอนให้เสียบ
หนูหนูจะเตะจะเนี่ย
ไม่ได้หรอกไฟช็อตตายเลยแหละไปไปกินขนม อ่ะเสร็จแล้วพอ ปิดไปเอาพัดลมอ่ะ
นะโย จีเจียจี
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวน้ำเจ๊แก้วเด้อ อืม คะน้าฮ่องกง เอาไปลวกแป๊บเดียวต้มก็มาสุก กรอบกรุบกรับกรุบกรับ อืม
แม่จะแต่ทำไมอ่ะ
มาเด้อพี่น้อง อืม ตำพริกกะปิ แล้วก็ มะระโอ้ย ไอ้ยอดผักมะระแมวกับไอ้ คะน้าฮ่องกง แล้วก็เป็นปลา ปลาทูปลาตะบะกันไม่รู้ เพิ่นให้เอามา เพิ่นให้ยายแก้วมาผัด ยายแก้วไม่ผัดหรอกพี่น้องยายแก้วก็ต้มหมดเลย เพิ่นบอกให้เอามะระอันนี้มาผัด แต่ว่าเป็นหยังผัดได้ตอนแล้งก็คันเฮาสิฉาบ เขาก็ไปฉาบใส่น้ำมันอย่างเดียวไอ้ใส่อันนั้นใส่น้ำปลาอย่างเดียว ไม่ใช่น้ำมัน อืม ใส่น้ำใส่กระเทียม แล้วก็ลงไปฉาบ เหยาะน้ำปลาแค่นั้นแหละ ดัดแปลงได้หลายอย่างอยู่ ยอดใหญ่ๆยอดใหญ่ๆโตๆ อืม <coughs> อืม เดี๋ยวก็จะแกงไอ้พวก แกงเลี้ยงไว้ซดน้ำกินตอนเย็นๆไม่กินข้าว คันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ช่องแก้วตาพากินเด้อที่จะเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้ะ บ๊ายบาย